สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel ครับผม มาพบกันอีกแล้วครับผม กับไอ้หนุ่มหน้าหมีธีรชัย
ได้กินอีกแล้วน้ำแข็ง
สวัสดีนักเรียนป .หก ที่น่ารักทุกคนนะครับผม
มาเอาแม่สิไปเฮ็ดค่อยเนื้อมาเอามามา
โอเคครับผมวันนี้ก็มาจะเฉลย
กูว่าลูกกูอยากนอนว่ะ
แม่มันอยากนอนมันกินมันมันทำมันก็อยากนอน
มันกินอย่างแล้ว
แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด
มันทำ
หรือใบงานที่หนึ่งจุดเจ็ด
กินนมแม่มันบอกเอาแม่มา
นะครับผม
อืม
นับยัง
เอาแล้วเปิดทำไมเนี่ย
โอเคครับ
มันบ่แล้วก็บ่เป็นหยังหรอกว่า
ฮะ
ตอนนี้จะเป็น
เปื้อนตีนแม่
แสดงวิธีทำ
นับนับหยังบัด
หาคำตอบ ตัวนี้ง่ายๆนะครับผม
ล่าชัน
ง่ายๆง่ายๆ
นับพันนับนับได้
จงแสดงวิธีทำ โอเคครับผม
ล่าชัน
แสดงวิธีทำ
ที่เหลืออะไรเขาจังไป
ข้อหนึ่ง มาเริ่มกันเลยนะ
โอ้ยเจ้านี่มันทางตาได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเขียน
เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เขียน
ประเทศไทย
เบิ่งอันนี้
มีประชากร มีประชากร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เบิดไปแบบ
มีประชา กรชาย โอ้ย สามสิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า
บาท
มีประชากรหญิง สามสิบสองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้ยมันโคมเลยนะนี่สูสูคือไอ้มัน
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดประชาประเทศไทยมีประชากร
เอาเอานี่สูผู้ใดเอาให้นี่โคมมาใส่ รอด
ทั้งหมดกี่คน
เอาเอง
มีทั้งหมดกี่คน แล้วก็ลอกโจทย์ลงไปครับผม
เอามันเอาเองเขาว่าเอามันเอาเองเขาว่านะ
ปั่นได้
อันนี้คือหนึ่ง
มันเอาเองเขาว่า
หนึ่งนะครับหนึ่ง
บันพัน
หนึ่งครับ เอามาเขียนลงตรงนี้เลยครับอ่า
นับพันปั่นได้
โอเค
มันเอาเองเขาว่า
กันวะเนาะ
อันนี้คือสองนะครับผม
มันเอาเองเขาว่า
อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือหนึ่ง
มันเอาเองเขาว่า
อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งเขียนลงตรงนี้ อันนี้คือสอง อันนี้คือสองครับผม อันนี้คือสองเขียนลงตรงนี้นะครับผม หนึ่งก็ประเทศไทย หรือผมเขียนให้ดี เอาเขียนให้เลย ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมดกี่คน ก็เอามารวมกันมาบวกกันนั่นเองครับผม อ่าจะเขียนให้สวยๆนะครับผม
กดบ่ได้ของแม่นะ
ประ
มันต้องได้ไปเฮ็ดบัตรใหม่เพราะว่ามันมันต้องมีชิปเขาว่านะมันต้องมีแผ่นเหล็กอืม
เทศไทย มีประชาชนชาย ชายฉกรรจ์
ว่าเป็นมันตลอด
บอแมน
เอามืออื่น
ชายซื่อๆ
มือมามืออื่นไป ไปไปเบิ่ง
มันเคยไปไปโรงเรียน
สามสิบเอ็ดล้านสอง
เป็นหยัง
กูกำลังไปแล้วนะ
แสน ห้าหมื่นห้าพัน
เรื่องก่อนจะไปโรงเรียน
เอามืออื่นเห็นบ่
แปดร้อยหกสิบเก้า
เอากระติบก็คนตูโอ้กับปุ่นกับมีก็คนตู
โอเคคนเขียนลงไปครับคน คนนะไม่ใช่ตัว โอเคครับผม
ดื้อ
แม่นมันก็วัย
อันนี้ก็ลอกลงไป
เออมันอยากไป
วัยของเขา
อ่ามี
ไอ้แก่แย่
ประ
ไอ้จักให้มูลบ่
ชา ชนหญิง หญิงอาจจะไม่สวยนะครับผม
เอาผู้หญิงนะเธอน่ะ
ไหนใช่เหรอ
สามสิบสองล้านโอ้มีหลายกูซ้ายอีก
นี่แต่ผู้ชายเหรอ
หนึ่งแสนสามหมื่น
ไอ้แย่แย่แย่
สามพัน
คุณยา
แปดร้อยหกสิบเอ็ด
บางคนเปิดเกิดมา
คนก็บวก
แต่ว่าออปุ้น
บรรทัดสุดท้ายก็ตัวนี้มาเขียนครับผม
คนน่ะ
ประชาโอประเทศไทยโอ้ย ประเทศไทย
บ่มีหยังสู่พัดลม
มีประชากรทั้งหมดมี ประชากร
แมงวันมาตัวใหญ่แต่ศูนย์มาแต่
ทั้งหมด โอ้ยคือบอกงานไปน้อยเนาะ
เดี๋ยว
ตาโลกี
คน อันนี้เลขอย่างเนาะโอ้นี่เลขเก้า
ไม่เอา
เก้าบวกหนึ่ง
ลายลายนี่
เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ
เออเอาไปดู
เก่งมากครับผม
ก็จุ๊บจุ๊บ
ใส่ศูนย์ทดหนึ่งหกบวกหกสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สาม ทดหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ห้าบวกสามเป็นแปดใส่แปดเฉยๆ สองบวกหนึ่งเป็นสามเขียนลงไป หนึ่งบวกสองก็เป็นสามเขียนลงไป สามบวกสามเป็นหกเขียนลงไป โอเคครับเราก็มาตอบครับผม ตอบนี่ลอกตัวนี้ลงไปเลยครับ
แล้ว
ลอกตัวนี้ลงนะครับผม เอาตัวนี้มาเขียนตัวนี้นะครับผม
ลาวา
เขียนลงไปเลย ตอบเป็นตัวเลขไทยครับผม อันนี้คนนะครับคนคน เห็นขอคนอย่างเดียว หก สิบสามล้าน สามแสน แปดหมื่น เก้าพัน เจ็ดร้อย สามสิบคน แน่นอน แม่นแท้และแน่นอน ถึงนี้นะครับผม โอเคครับมาดูข้อไตปอต่อไปครับผม
โอ้ยลมมาเหรอตัวหันเด็ก พ่อมันจะเอาลม
ลบนะครับจะลบนะ
ปักป้ามัน
ลบนะครับผมโอเคครับผมลบลบโอเคครับผมลบแล้วอ่ามาดูข้อต่อไปครับผม
โอ้ยมันสิเป็นลมเป็นฝน
ข้อสอง ในเดือนมีนาคมบริษัทแห่งหนึ่งขายเครื่องกรองน้ำได้ ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เก้าสิบ บาท ในเดือนเมษายนของปีเดียวกันขายได้
ฮะ
สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้าบาท
เด็กมา
ไม่มีสตางค์ ในเวลาสองเดือนบริษัทแห่งนี้ ขายเครื่องกรองน้ำได้เงินทั้งหมดกี่บาท วิธีบวกหรือลบครับผมบวกหรือลบครับผม
บวก
บวกเก่งมากครับผม
บวก
สุดยอด สุดยอดเก่งมาก บวกแล้วก็ตั้งโจทย์เลยครับผม ในเดือน เอามาเมียนเลย nice ในเดือน ในเดือนมีนาคม บริษัทขายเครื่องกรองน้ำได้อ่า บริษัท ขาย เครื่อง อาจจะไม่สวยนะครับผม กรอง น้ำ ได้อุ้ยพ่อมาเนาะไปเนาะ ได้เอาเขียนลงไปครับผม ห้าล้าน แปดแสน
หืม
ห้าหมื่น
หืม
เจ็ดพัน
หืม
หกร้อยเก้าสิบบาท หน่วยเป็นบาทนะครับผม หน่วยเป็นบาทนะครับผม โอเค อ่าทีนี้มาใน เดือน เม เมษายน
นี่แม่มันมันมีสาร
บริษัท
กัดเอามาคลุกใหม่
ขาย
แม่เบิง
เครื่อง
กัดเอามาคลุกใหม่
สูดเข้าไปก็แล้ว
กรอง
แม่นเป็นลมเป็นฝนมาละพุ่น
อยู่ไหม
น้ำ
ปิดหน้าต่าง
ได้โอ้ยเนาะ
รับ
เกือบบอพอเนาะเนาะ
บัตร มากินกัน
ได้เท่าไหร่ครับผม สี่ล้านเขียนให้มันตรงหลักนะครับผมหลักล้านก็ตรงล้านนะครับผม หกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน แปดร้อย ห้าสิบห้า บาท ศูนย์สตางค์ โอเค ตอนนี้ บรรทัดสุดท้ายบรรทัดตอบนะครับอันนี้ใช้เครื่องหมายบวกด้วยโอเค บรรทัดสุดท้าย ในเวลาสองเดือน เอาแบบนี้แล้วกันครับผมเอาย่อๆนะผม บริษัท สองเดือน สองเดือนนี้ สองเดือนนี้โหยเอาจากไหนดีนะ บริษัทแห่งนี้ขายเครื่องกรองน้ำเออสองเดือน เอาในเวลาสองเดือนแล้วโอ้ย ในเวลาสองเดือน สองเดือนนี้
ไป
โอ้ยหัวแมน ในเวลาสองเดือนบริษัทแห่งนี้เอาบริษัทแห่งนี้บริษัทนี้ลอกจงเลย
คุณเล่นดิสนีย์
เอานี่รอดน้ำรอดอันนั้นลูกกูสิเอา
บริษัทแห่งนี้
เอาคุณยิบเอง
รอดมันเอาขึ้นไว้บักลาตัวนั้น
แห่งนี้นะครับผมเหมือนลอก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 ตัวนี้ลงไปนะครับผม
มันมีน้ำรอดเด้มัน
เอาเอาถึงนี้
มันของไฟเดี๋ยวนี้เอาไปปุ่นไว้ปุ่น
ขายเครื่องกรองน้ำได้เงินทั้งหมดนะ ขาย เครื่อง กรอง น้ำได้เงินทั้งหมดเอาโอเคนะครับผมเอาตัวนี้มาเขียนนะครับผม ตัวนี้มาเขียนนะ อันนี้ผมผมมันเขียนไม่พอครับผม เขียนตัวนี้นะครับผมโอเคนะ อ่ะก็เหมือนแล้วลอกโจทย์นั่นนะครับผม โอเคบวกลงมาครับผมทีนี้จะพาบวกครับผม ศูนย์บวกห้าได้ ศูนย์บวกห้าได้
ห้า
ห้าเก่งมากครับผม อันนี้เป็นบาทนะครับต่อเป็นบาท เก้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับผม
ไปดีแล้ว
สิบสี่ใส่สี่ทด
สี่ หนึ่ง
หนึ่ง หกบวกแปดเป็นสิบสี่เป็นสิบห้าใส่ห้าทด
หนึ่ง
หนึ่ง เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ทดหนึ่งห้าบวกห้าเป็น
สิบ
สิบบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทด
หนึ่ง
หนึ่ง แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้าไทยห้าทด
หนึ่ง
หนึ่ง ห้าบวกสี่
เป็น
เป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบใส่สิบไม่ต้องทด
ของมึงอ่ะ พูดนะ อัน
ตัวสุดท้ายแล้วไง อ่ะทีนี้ก็ตอบครับผม ตอบก็เอาตัวนี้แหละครับมาตอบมาเขียนลงครับผม ปึ๊บโอเคนะตัวเดียวกันนะครับกับบรรทัดนี้โอเค เขียนลงปุ๊บปั๊บ แล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทยครับผม
อันหนึ่งสอง
สิบล้านห้าแสน
หนึ่งสอง เอาตั้งไข่ลม
หนึ่งหมื่น
ตั้งไข่ลม
เจ็ดพัน
โอ
ห้าร้อย้ สี่สิบ ห้าบาท
ใส่แจง
แน่นอน
สี นี่
โอเคครับผม ง่ายไหมง่ายไหม ง่ายอ่าสุดยอดครับผมเอาเราไปดูข้อต่อไปครับผม
แย่งแม่
อาจจะลบนะจะลบนะหนึ่งสองสาม
กัดเอ้ยเอาไปไว้แน่นี่
โอเคครับผม มาถึงข้อสองใหญ่ข้อสองใหญ่ ตัวนี้เขาจะ ให้โจทย์จากสถานการณ์ที่กำหนดให้พร้อมแสดงวิธีทำเขาจะให้เราตั้งโจทย์เองครับโจทย์การบวก โจทย์การบวกครับผม ยังไงก็ได้ครับ โจทย์การบวกเขามีรถหนึ่งคันราคาแปดแสนห้าพันบาทห้าหมื่น บ้านราคา สองล้านหกแสน รถไมเตอร์โซ
กสีอยู่กับแม่จนกว่ากาสีอายุแปดสิบสอง
เจ็ดหมื่น ห้าพันเก้าร้อยบาทโอ้ก็ถือได้ว่ารุ่นอย่างว่า เสือภูเขาพ่อ
ต้องอายุร้อย
โอเคครับผมสำหรับผมก็จะตั้งโจทย์ ตั้งโจทย์การบวกเนาะอ่า อ่าเอาเป็น
เจ๊กจี้
Kpump
Kpump Channel
อ่า Kpump Channel โอ้ยอย่างนี้จะโฆษณาช่องแล้ว
ลมมาแล้ว
Kpump
หูเวว
Kpump เอา Kpump รวยดีกว่า
เคปั๊มหูเวว
Kpump ใจแล้ว
หูเวว
Kpump Kpump
หูเวว
Kpump โอเคปั๊ม ซื้อบ้านอ่า
บ้า
ซื้อบ้าน ราคา
มากัดหาเนี่ยมากินแมงวันนี่นะนะ
สองล้านหกแสนบาทโอ้โห
ไว้เด้อ
เอาเงินมาใส่หน่อยไปเนาะ
บ้านรวยที่ บ้านบ้านแพงที่สุด
หนึ่งบาท
ตั้งลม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 อาตั้งไข่ลมอาต้มไข่ให้กิน
ซื้อ
ตั้งไข่ลม
ซื้อ รถยนต์
เย่งไปซื้อ
ห้าล้าน
ซื้อรถยนต์ราคา แปดแสน
ไปแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม
บาท โอ้ย ห้าหมื่น บาท โอ้ยคือรวยหน่อยไปเนาะ เคปั๊ม ต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด
หมด อี
ทั้งหมดเท่าไหร่
อ้าว
ทั้งหมดกี่บาทเหรอเอาใช่ใช่หมดกี่บาท ทั้งหมด กี่
บาท
กี่บาท โอ้ โอเคครับ ก็โจทย์เป็นโจทย์ธรรมดานะครับผม เออ ก็แสดงวิธีทำครับผม ก็ลอกโจทย์ลงไปครับผมเอาเคปั๊มเหมือนเดิม
เทปั๊มซื้อบ้านราคา
ใช่ไหม
สองล้านหกแสน
เคปั๊ม
เคปั๊มซื้อบ้าน
ตัวนี้เราจะเอาชื่อตัวเองก็ได้นะครับผม มันได้หมดนะครับผม ชื่อตัวเองก็ได้ตัวนี้เป็นชื่อตัวเองก็ได้ครับผม เคปั๊มซื้อบ้านอ่าซื้อบ้าน ราคา โอ้ยรวยจริงๆเลย สองล้านหกแสน บาท โอเค ซื้อรถอีกบู๊รวยครับ ซื้อรถยนต์ ราคา เท่าไหร่ครับผมแปดแสนห้าหมื่น
แสนห้าหมื่น
บาท
เทพิจา
อ่า เคปั๊มต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เคปั๊มต้องจ่ายเงินทั้งหมดโอเค
กี่บาท
ปั๊ม ต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด
โอ้คุณมันเป็น
โอ้เขียนถือปะเนาะไปเนาะ เอา ทั้งหมดเอามันไม่พอ ทั้งเอา เงินทั้งหมดนะครับผม เงินทั้งเอาหมด
แม่ลมเอาท้องฟ้าคือแดง
อันนี้เป็นหมดนะ อ่าทั้งหมดบาทอันนี้ตรงบาทตรงนี้โอเค สัญลักษณ์อะไรครับเครื่องหมายบวกโอเคครับผม
เป็นแดงเลยแม่
เครื่องหมายบวก ชึบโอเคก็บวกกันลงมาครับผม ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกห้าได้ห้า หกบวกแปดได้สิบ
สิบ
สี่ใส่สี่ทด
หนึ่
หนึ่ง
ง
ลูกค้า
สองบวกอีกหนึ่งเป็นสามสุดยอดครับผม
สา ม โคตร
อันนี้ก็ต่ออบอ ตอบ เค ปั๊ม
ชาแนล
ต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท โอเคครับตัวนี้เราเป็นเราซื้อเนาะ อันนี้เราซื้อทีนี้ ข้อต่อไปเราไปเป็นเซลล์กัน รู้จักเซลล์ไหมครับ เซลล์ขาย buy ซื้อ ซันด็อกว่า โอเคครับข้อนี้จะลบนะครับผม
โคตรหลง
โอเคจะลบลบลบข้อต่อมาครับผมโจทย์การบวก แต่เราจะขาย อ่ะเราจะมาขายกันครับผม เอาชื่ออะไรดีอ่า อ่าชื่อหมีเอาหมีก็แล้วกัน
ไอ้หน้านี่
หมีขาย หมีขาย รถไมเตอร์ซอ หมี
มอเตอร์ไซค์
อ่าขายมอ เตอร์ ไซ
ไม่
มอเตอร์ไซห้าง มอเตอร์ไซค์ห้างราคาเท่าไหร่ครับผม เอาลืมได้ปะนี่ เท่าไหร่ละปะนี่ โอ้เลื่อนไปเบิ่งกันเลยครับผม เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยลงมาลงมา
แพงแถวมอเตอร์ไซค์ห้าง
มอเตอร์ไซค์ห้างคือแพงแต่ปะเนี่ย
ไป
เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยโอ้โหมอเตอร์ไซค์ห้างน้อยน้อยเนาะคือแพงกันเนาะ บาทโอเคครับผม
เอาคือเฮ็ดเป็นแม่เฮ็ดบ่เป็นแม่โอ้เขาเฮ็ด
ขายอะไรอีก
นี่
โอ้ยอันนี้มันจวดตรงนี้เนาะ เออถือแล้ว
อ้า เด็กอยากฟังของ
ขายบ้านขายบ้านแล้วหลังจากซื้อมาบ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินจ่ายค่าไฟ ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟก็บอกขายบ้าน
ล้าน
ราคา
ฉันสิอยู่ซั่น
สอง
สองล้านหกแสนบาทโอ้
ว้า
ขายเด้อไปเด้อมีเงินเด้อ หมี จะ ได้เงิน
อื
ทั้ง
หมด
หมด
กี่
กี่ บาท กี่สตางค์ สันดอกว่า โอเคมาดูวิธีทำก็เหมือนเดิมครับหมีโอ้มีแต่หมีแล้วเนาะ หมี ขาย เอาขายอย่างก่อนเอา ขายอะไรก็ได้ครับผมขายมอ
เออ
มอ เตอร์
ใส่
ไซ
ห้าง
ห้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน
ผมว่าก็ใส่นะ
เก้าร้อยบาท
เอา
ขาย
ไอติงกินชิชู
บ้านเท่าไหร่ครับผม
ลากินเจอบ้านเจอ
ขายบ้าน
ชู
โอ้ต้องเติมราคาด้วยตรงนี้
เส้น
ราคาใส่ด้วยนะครับผม
อย่าไป
ราคา
เอาไปให้หมด
โอเค ราคาโอเค
ไป
ใส่ราคาด้วยครับผม ลืมครับผมลืมลืมลืม
เงินมาแล้ว
โอเคขายบ้านราคา ก็เติมลงไปครับผม ราคาเท่าไหร่ครับผม สองล้าน หกแสน ตั้งให้ตรงนะครับ หลักหมื่นให้ตรงหมื่น แสนให้ตรงแสน จะได้ไม่สับสน บาทครับผม สองล้านหกแสนบาท มีทีนี้
แม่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 
มี
แม่
จะ
เอาบุญยอกัน
ได้ เงิน
โคตรจักรจี้เลย
ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่ครับก็เอามาบวกกันครับผม
คือราชาขา
อันนี้ก็บวกเหมือนเดิม
อยากได้
บวกเหมือนเดิมนะครับผม
อยากได้
ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์
เอาบุญยอได้
ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์
โอ้
เก้าบวกศูนย์ได้เก้าห้าบวกศูนย์ได้ห้า เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดหกไม่มีตัวบวกซักลง
ลงมา
มา
สองมามีโต
สวงบ่มีตัวบวกซักลงมา
หาภาษา
ก็ตอบ ตอบ
นี่จะได้เงินทั้งหมดี
ตอบก็ม จะได้
เงินทั้ง
เงิน ทั้งหมด
สองล้าน
สองล้าน
หกแสน
หกแสน
เจ็ด
เจ็ดหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน
สี่ร้อย
เก้าโอ้ย เก้าร้อย
เอ้ยเก้าร้อย
บาท
เก้าร้อยบาท
ศูนย์สตางค์
ศูนย์สิบตังค์
เป็นไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งล้านไลค์โอ้ไปสิไปฮอด เอาถึงห้าสิบไลค์ก็พอผมก็จะมาเฉลยคลิปต่อไปนะครับผม วันตอนนี้ขอขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่าฝนจะตกไฟจะดับ สวีดัสสวัสดีครับผมสวัสดีครับ